ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร นะครับก็จะได้กล่าวทักทาย นะครับ นะครับท่านสมบูรณ์ หนูนวล นะครับประธานคณะในพิธีการประชุมในวันนี้นะครับแล้วก็ได้รับเกียรติจากประธานประธานกรรมาธิการ นี้ นะครับ ท่านสุวรรณประธานคณะที่ประชุม มาทักทายนะครับก็จะให้ แล้วนะครับในหลังจากนั้นนะครับก็จะให้ท่านกล่าวในคือ นะครับในทุกการเรียน เชิญเลยครับ ท่านนายอำเภอนะครับ คณะปลัดเนี่ยทุกท่านจากนั้นในช่วงบ่ายก็จะเป็นพื้นที่นะครับตำบลนาโพ เพื่อที่จะนำเรียนให้กับ ประธานก็จะนำปัญหาไปแก้ในระดับชาติ นะครับ ด้วยสสวิชัยเสสว่างนะครับท่านเป็นสส แม้ว่าใช้เวลาน้อยนิดท่านก็พูดด้วยความที่ รวบรัดเข้าใจง่าย นะครับ เอาพร้อมแล้วนะคง นะครับ แบบองค์รวมนะครับวันนี้ท่านก็ได้มาพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านกำนัน
ท่านประธานที่ประชุมนายสมบูรณ์ หนูนวลประธานกรรมาธิการกิจการทหารด้านความมั่นคงองค์รวมและคณะกรรมการบริหารราชการแผ่นดิน วุฒิสภา รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนายอำเภอสวี ปลัดอำเภอข้าราชการหน่วยงานของรัฐผู้นำท้องถิ่นผู้นำขอกล่าว การเปิดประชุมเตรียมพร้อมความ คณะกรรมการวุฒิสภาเพื่อแก้ไขปัญหา ความมั่นคงและองค์รวม ภัยพิบัติเร่งการกิจการด้านความมั่นคงองค์รวมลงในพื้นที่จังหวัดชุมพรและมีข้อข้อหารือและรับฟัง ราชการแผ่นดินเกี่ยวกับภัยพิบัติความความมั่นคงและยั่งยืนถึงข้าราชการทุกภาคส่วน เพื่อให้ดำเนินการไปเป็นความ
ท่านกำนัน ผู้อาวุโส ของตำบลสวีทุกท่านครับหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านวิชัย สุดสวัสดิ์นะครับ วันนี้ขออนุญาตครับต้องเอ่อเรียนทุกท่านนะครับว่า โดยความจำเป็นของพื้นที่นะครับที่ร้องขอในเรื่องของ ช่วยมาดูแลภาพรวมของ เรื่องภัยพิบัติเป็นอันดับหนึ่งนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของน้ำท่วม นะครับฉะนั้นเนี่ย ต้องกราบขออภัยทุกท่านนะครับโดยเฉพาะส่วนราชการที่มาตรงวัน วันหยุดราชการครับเพราะว่าระยะเวลา สี่ห้า วันที่ ที่ผมเองกับคณะเนี่ยทำงานในสภาเนี่ยค่อนข้างจะ เต็มทั้งห้าวันนะครับไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับด้วย หน้าที่ความเดือดร้อนของพี่น้องสสวิชัย สุดสวัสดิ์ครับ ขออนุญาตครับทุกคนรู้จักนะครับผมไม่ต้องแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียนต่อไปว่าทำไมท่านสสวิชัยต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยนะครับท่านที่สองนะครับที่มาร่วมกันนะครับเป็น สมาชิกวุฒิสภาครับ คนแรกครับท่าน เสรณีอนิบลครับพี่น้องชาวสวีนี่เองนะครับ เป็นสมาชิกวุฒิสภาที่อยู่นครสวรรค์แต่เป็นคนจังหวัดชุมพรนะครับ ท่านที่สองครับท่านเดชานุตาลัยครับ ครับ คนนี้ฐานของ พี่น้องชาวสวี ครับไก่งอไก่งอเดี๋ยวก็บอกว่าไม่รู้จักไก่งอ ผมจะบอก ก็วันนี้ที่ผมบอกว่าต้องให้ท่านสสวิชัยมานั่งอยู่ด้วยเพราะตรงนี้มี งบประมาณที่สามารถผลักดันประสานงานเรื่องงบประมาณได้อย่างชัดเจนการฝ่ายกองกฎหมาย นั่นหมายความว่ากฎหมายที่จะเข้ามา ใช้บังคับใช้ต่างๆเนี่ย
อะไรนะฮะ นครสวรรค์นะครับแต่เป็นคนบ้านเราแล้วก็รู้ปัญหาบ้านเราดี ผมเองนั้นผมบอกตรงๆว่าวันนี้นะครับจริงๆแล้วบทบาทหน้าที่ผมมันจริงๆมีตังค์ นะครับมีงบประมาณ นะครับ <laughs> จริงๆแล้วผมบอกตัวนิดนึงครับผมก็เป็นเหมือนกับพี่หมูนะครับเป็นคนพิจารณางบประมาณแค่นั้น แต่ส่วนหนึ่งเรามีโอกาสได้ นะครับติดตามงบประมาณและก็ สรรหาผลักดันนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวจังหวัดชุมพร ก็มีโอกาสดีจากผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะท่านนายกนะครับทุกอบตทุกเทศบาลนะครับแล้วก็ท่านกับภัยตลอดเวลาก็คือพื้นที่ของอำเภอสวี นะครับอำเภอทุ่งตะโก อำเภอหลังสวนอำเภอโต๊ะนะครับและนำคนทั้งกลุ่มนั้นนะครับ มานำเสนอให้ผมผมเองเพิ่งรู้ว่า ก้นคลองของ แม่น้ำสวีทั้งสองปากคลองปากอ่าวสวีก็คือปากคลองสวีหนุ่มและสวีเฒ่าถึงแล้วนะครับระดับความแตกต่างของน้ำนะครับมันเยอะแบบในทางหนึ่งตรงนี้เมื่อเช้าผมได้ พูด ที่ประชุมแห่งนี้และก็นำเรียนถึงเจ้าหน้าที่ที่ส่วนมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของเจ็ด พื้นที่ตรงนี้ครับ วาระที่เกี่ยวเนื่องกับการเสริมถนน สี่หนึ่ง เพื่อยกระดับถนนสี่หนึ่งให้เป็น ถนนที่ใช้ได้เวลา
เข้ามาศึกษา เกี่ยวกับ เรื่องน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อุทกภัยหรือว่าภัยแล้งนะครับ ในของอำเภอสวีนะครับ ซึ่ง
บางคนไม่ทราบปัญหาน้ำเค็ม ว่าน้ำที่เราสูบไปรดทุเรียนนั้นเป็นน้ำเค็ม ทุเรียนที่เราลงทุนไว้ตายหมดอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ฉะนั้นถ้ากรมสำนักชลประทานที่สิบสี่ จังหวัดประจวบหากได้มีการทบทวน โครงการ อะไรนะ เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะเดิมที ผมและคณะได้เคยเสนอโครงการประตูน้ำกั้นน้ำเค็ม ในพื้นที่ ตำบลนาโพ ท่านในฐานะคนไทยช่วยดึงคณะบดีช่วยกันบริจาคภาษาบริจาคเงินบางส่วนที่ ประชาชน นอกจาก ที่ที่ผมประกาศเบื้องต้นที่ผมว่าโครงการเร่งด่วนคือขอ
สิ่งที่ท่านนายอำเภอได้นำเรียนเมื่อกี้เนี่ยนะผมผมฟังมารอบนึงแล้วนะครับพร้อมทั้งเอกสาร เพราะฉะนั้นเพื่อให้เวลากระชับเนี่ย ผมคิดว่าทั้งสามสิบกว่าโครงการเนี่ยมันไม่สามารถการเร่งด่วน ระยะสั้นระยะกลางระยะยาว สิ่งที่ผมอยากเห็นจากนี้เป็นต้นไปก็คือความร่วมไม้ร่วมมือ การคิดร่วมกัน นะครับของพี่น้องคนอำเภอสวีแล้วก็คนจังหวัดชุมพร ก็อยากจะฝากไปยังผู้แทนท่านนายอำเภอว่าจากวันนี้นะครับท่านน่าจะต้องนั่งคุยกันอย่างเป็นทางการ เสียที นะครับโดยขอเชิญทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นกรมชลประทานกรมเจ้าท่า นะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติคือกรมป่าไม้กรมอุทยานกรมอุทยานทางทะเล นะครับปภ นะครับมานั่งหารือกันว่าการจัดลำดับความสำคัญ ในระยะเร่งด่วนเนี่ยท่านจะทำอะไรก่อน เป็นลำดับแรกเพื่อที่จะนำมาให้ ทางทีมของผมเนี่ยนะครับก็คือท่านสสแล้วก็ทางท่านสวเราเนี่ย ได้มาช่วยกันผลักดัน ในเรื่องของโครงการงบประมาณซึ่งเป็นผลจากการที่เรามาศึกษาร่วมกันว่า
น้ำ นะครับของเราคือแบ่งน้ำจากตรงวัดทุกระยะ เข้าเข้าคลองครูสวนพิษครับเข้าครูสวนพิษแล้วก็ออกอ้อม คนที่แทนลงทางนี้สายหนึ่งแล้วก็ลงคลองเดิมอีกสายหนึ่งแบ่งให้ดูที่เขาแก้ปัญหาน้ำท่วมบางไผ่ครับ
ก็ ไม่เป็นไรนะครับฝากฝากชลประทานช่วยเล็กก่อนนะนะครับขนาดไหนอย่างไรเดี๋ยวก็ว่าที่เดี๋ยวพี่ดำพี่ดำเดี๋ยวพี่ดำเดี๋ยว
ปากน้ำชุมพร นะครับเวลาบ่ายสองโมงครึ่ง นะครับขออนุญาตนิดเดียวนะครับโดยเฉพาะ ทั้งระบบนะครับที่คิดกันเนี่ยฮะผมฝากกรมชลประทานนิดนึง นะครับเดี๋ยวพี่งานนัดประชุมกลุ่มย่อยกันนะครับโดยเอากรมชลประทานเอาแผนที่ทั้งหมดมาให้หน่อยนะครับทำเป็นเหมือนกับที่เราไปคุยกันที่นาสักเราจะได้รู้เลยว่าเราแบ่งน้ำไปทางไหนประตูน้ำของท่านจะได้กำหนดถูกนะครับผมยังไม่เห็นด้วยที่จะทำที่แก่งพระ นะครับให้ทำโซนล่างขึ้นไปโซนบนนะครับด้วยเหตุผลว่าถ้าทำแก่งพระน้ำที่มวลน้ำที่จะมากระแทกตอนเวลาน้ำหลากเนี่ยนะครับมันไม่
ตำบลนาโพเนี่ยนะครับ หรือว่าพื้นที่ของตำบลท่าหินก็แล้วแต่ผมมีข้อสังเกตอยู่นิดหนึ่งครับว่าแล้วกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยเขาก็มีที่การก่อสร้างอ่างเก็บน้ำอยู่บนเขาไข่เขาทะลุหรือว่าฝั่งของคลนมันสามารถหน่วงน้ำได้แค่ไหนเราเคยศึกษาไหมครับว่าเวลาฝนตกหนักเนี่ยมันการเก็บกักน้ำข้างบนเนี่ยเป็นหน่วงน้ำที่ไม่ส่งผลต่อน้ำที่ลงมาข้างล่างเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับอยากอยากอยากให้เป็นข้อมูลนิดหนึ่งครับว่าเราจะดำเนินการอย่างไรตรงนี้ข้อมูลต่างๆเนี่ยเราเรียนถามมาถึงกรมทรัพยากรน้ำแล้วก็กรมชลประทานแล้วก็กรมบรรเทาสาธารณภัยว่าเรามีการบูรณาการอย่างไรนะครับกรมบรรเทาสาธารณภัยว่าเรื่องพวกนี้เรามีข้อมูลไหมครับว่าเวลาน้ำลงมาเนี่ยการหน่วงน้ำหรือวิธีการบริหารการจัดการน้ำของกรมบรรเทาสาธารณภัยเนี่ย ทำอย่างไรหรือว่าเรามองในแค่ของการเยียวยาเป็นหลักแต่เราไม่ได้มองในเรื่องของการป้องกันผมอยากเรียนถามเป็นข้อมูลและอยากหารือว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้หารือตรงนี้แล้วกรณีที่พูดถึงแก้มลิงที่อยู่ตรง
ใน เก้าจุดสาม ล้านกว่าๆนั้นไม่รวมที่ต้องเยียวยานะครับในจังหวัดชุมพรที่ต้องถนนหนทางอีกไม่ต่ำกว่าพันล้านนะครับผมอยากให้สองโครงการนี้เป็นโครงการเร่งด่วนเพื่อเสนอรัฐบาลที่จะไม่ต้องเสียทุกปีเป็นพันล้านพันล้าน
ปากร่องน้ำคลองสวีหนึ่งถูกต้องนะคะ ที่จากการเข้าร่วมประชุมที่อำเภอเมื่อเมื่อช่วงประมาณมกราคมนะคะ ตอนนี้สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาชุมพรค่ะ เราได้ลงมาสำรวจพื้นที่นะคะ แล้วก็ รวบรวมปัญหาอุปสรรครวมถึงเรื่องของการขอร้องขอในพื้นที่เนี่ยเสนอไปยัง
นะครับว่าโรงเรียนของเราจะได้รับการดูแลนะครับ พอเหลือโรงเรียนเนี่ยเหลือโรงเรียนเนี่ย ในแผนปี